ดูฉันไว้ก่อน
แม้ว่าจะต้องเสียความรักไป เราต้องใส่ให้มันดูมีสะโพก จะหลอกลวงคนอื่นเขา
อ้าว ไปไว้เลยไม่ใช่หรอ
ใครเมียแกเจ็บคอมั้ง
รู้สึกพี่มี เอาไหม
แม้ว่าจะต้องเสีย ความรักไปเครื่องน้อยของฉัน
เป็นเราจะกินนี่เม็ดนึงนี่เม็ดนึง แต่ว่าอันนี้อย่างเดียวก็ได้ ใช่
แม้ว่าจะไม่เหลือ
บิวตี้เอายาเปล่า
ฮะ
ยาอมแก้เจ็บ
มีไหมคะ แหกปากเมื่อกี้
มา
มันช่างทำผิดแล้วกัน
ฉีดไกลๆหน่อย
อืม
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
โอ้ยโทษโทษ
สเปรย์แก้
มันเริ่มร้อนแล้วเนาะ นะ
แบบเย็น
ห้องนี้เป็นห้องอุ่นสุดแล้ว คุณครูเอาเนื้อร้องเราไป
มันไม่ได้ชาหรอก
อุ๊ยอร่อยอ่ะ
ครูเอาเนื้อร้องเราไป
มันก็เป็นเหมือน ยังไงมันทำให้เย็นๆทำให้แบบว่าช่วยได้นิดนึงอ่ะ
ไม่รู้
เหรอ ก็ดีละถ้ามันช่วยทำให้รู้สึกก็ดีละ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ต่อให้ฉัน จะรักเธอมากเท่าไร
ไหน
แต่ก็
ไม่ใช่
รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจ
อยู่ไหนอะ
และยังฝันไกลและยังต้องหวังเอาไว้ข้างในจิตใจว่าสักวันเธอจะมีฉัน
ยังไงวะ
แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้
หายเลย ในนี้มีเพลงนั้นด้วยเหรอ
แต่ก็ไม่เป็นไรแค่อยากจะขอมี
ในนี้มีเพลงนี้ด้วยเหรอ ไม่มีหรอก ฟังอะไรไปด้วยมั่วๆเอา
ไป ไม่ไป
ใจเย็นๆนะ
แสนนาน
เจ็บนะ
ฉีดกล้ามเนื้อได้ปะ
มีกล้ามเนื้อด้วย
อันนี้คืออะไร
หาเล่นเล่นกันเถอะ
ปวดเหรอ
ฉีดใกล้ๆหน่อย
นั่นแหละ เล่นในนี้ป่ะ ปลาเป็นปลาตายอ่ะ
พี่ออฟปวดขาเหรอ
หุยขาโคตรเล็กเลย ไปก่อนก่อนจ้ะ
ปวดหัว
ทุเล่ ตั้งแต่เมื่อวานละ ทั้งทำท้องทำท้อง
พี่ออฟปวดขาเหรอ
นิดหน่อย
ได้ยินปะเนี่ย
นิดหน่อย
ปวดบ้างไม่ปวดนะ
นิดหน่อยนิดหน่อยเพราะว่าเราจะ
สมควรจะปวดแล้วทำเงี้ย
ตัวแบบว่า
อะไรเนี่ย โอ๊ย
นะ
ไม่เจ็บ
เดี๋ยวปูเป็ด
หาอะไรวะ
ปูเป็ดยังไม่มา
มองหาที่ก่อน
ยังไม่มีวี่แวว
ขยับให้ก็ได้อะ
เขาต้องมองพื้นที่เขากะพื้นที่
ฮึบ
เฮ้ยแล้วมา
ไม่รู้
ผู้ชายอยู่เฉยๆ นี่กินพื้นที่ไปเยอะเนี่ย เล่นปลาเป็ดปลาตายกัน
ปังปังปังใครตาย
ซองตาย ก็เล่นอะไรไงนะ มันตอน เล่นตีกันไหม เล่นตีกันไหม ตี ฝึกปอดด้วยนะก็วิ่ง อะไรอย่าง อันนี้ก็ได้ กระต่ายขาเดียวดึงดึงดึง อะไรอย่าง เฮ้ยทำไรอ่ะ
เสียงดังมากเลย
เวียงเอาแวว
เหมือนอะไรบินว่อน
เยว เยว
แล้วพี่ที แต่ถ้าเป็นพี่ร้องเนี่ยก็คงจะอึดอัดกว่า ที่เพี้ยนไปกับพ่อรักน้องคุณจะซอน ยาวไปนะ
ยาว ยาวมากด้วย นี่อย่าไปเล่น
ดึงออกแล้วมันใส่ยาก
เหมือนอะไร ลมออกพึบเลย
ใส่อะไร
เหมือนอะไรอะไรแล้วไม่ค่อยลงตัว ทำอะไรทำเอาแต่มัว
อุ้ย
นั่นน่ะดิ
หาเรื่องกัน
อ๋อ
เหมือนที่คบและฟื้นคบไปแค่วันวัน ใจเป็นก็เท่านั้น เจ็บวะ ใช่ใช่
ไปเลือกกเจ้ดีกว่า
ไม่ได้ยินว่ารัก
โอ้ยเดี๋ยวไม่มองหลุดขา
มันนอนเท่าไร
จะหลุดขาออกหน้ามาแหกตรงนี้
นี่ไม่ใช่เธอไม่ใช่เลย
ถอดได้
เพลงร้องยาก เหลือไหมมันหายไปไหนเคยฟังปะ เพลงเนี้ย ง่วงว่ะ เพลงที่ร้องอยู่เนี่ย
เออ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 
เชียร์เอาใหม่นะ
ยืนนั่งไหมยืนไหม
เหมือนกันเหมือนกัน
คะแนนเลเวล
ใครเล่นวะ
มันเหมือนเพลงฮันนีมูนอะ คล้ายๆปะ
เปิดมาเลยเปิดฟัง
ทำไมต้องทำหน้าง่วงด้วยล่ะหนู เอาใหม่ทำตาโต ยื่นหน้าขึ้นมาหน่อยแต่หนูหน้าบาน
ประมาณดี
ไม่เจ็บหลังกันเหรอ
เป็นยาแล้วนะ
อีก็เลยฉีดคอได้ปะ
ได้แต่อย่าเอาไปใกล้
อุ้ย
เข้าปากอ่ะ เข้าตาก็แสบก็เป็นเหมือน ยาคล้ายกล้ามเนื้อยาแบบนี้ไง
เรียบร้อย ไปอุ้มเหอะ รถเตียงอยู่ไหนเตียงรถเข็น
สนุก แอนเอากลับมาหน่อย
อะไรคะ
เธอพี่เออ เฮ้ย เตะจนเปลี่ยนทิศทางได้ไงเนี่ยเก่งจริง เขาไปทางนี้เตะคืนทางเดิมเตะเปลี่ยนทิศทางอีก
เฮียเจ้ เฮียเจ้
มันยากเว้ย
เฮ้ย เออโอเค
เฮีย
ได้
ไม่ล่ะ
หน้าแบบ
เป็นเรื่องเป็นราว
อยู่ในบ้านด้วยนะนี่ก็เป็นกรอบรูปอะไรอย่างเงี้ย
ถูทำปาก
<laughs>
ปากน่ารักอะ
แม็กไปโหลดเพลงมาแล้ว แม็ก ไม่ได้ยิน ไม่เป็นไร เฮ้ย มาละ
มา
ไปโหลดเพลงมาแล้ว
มาก
ยังไม่ได้โหลดอ่ะ
มันมีเพลงด้วยเหรอ
มาเห็นบอกว่ามี backing track ให้เอามือถือไปวางโหลดป่ะ
เอาจริงดิประเด็นนะ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวมาดูกัน
เอาไปวางก็ได้นะ พี่ก็มือถือไปวางแล้วเหรอ ของเราด้วย
ห้าเป็นไงบ้างน่ารักปะ
เพลงอะ
อืม ก็เคยฝันใฝ่
เต้นออกมาอย่างแมน
เยอะ
เยอะเลยล่ะ
ฝั่งซ้าย ปวดขา วางไว้ตรงไหนนะคะ
โต๊ะตรง ห้องทีวีอะครับ
โอเค
แม้ว่าจะต้องเสียความรักไป แม้ว่าจะไม่เหลือใคร สักคน ซอนไปไหนเนี่ย
นั่งอยู่ตรงนี้ ข้างกายฉันก็มีเธอ ก็ลองมาคิดดู เรานั้นโชคดีกว่าใคร เพราะมีเธอคนนี้ เป็นที่รัก และฉันไม่ได้ฝันไป ขอให้ลมช่วยพัดพาหัวใจสองเราลอยไป ในคืนนี้ Oh baby ฉันรักเธอเท่านั้น
นั่งมองแสงดาว
ที่พรางโบก ไหลไปด้วยกันเปรียบดังความฝันในเวลานี้เมื่อฉันมีเธออยู่แนบชิดกายด้วยสายตาและสัมผัส ด้วยรักที่เรามีให้กัน โอ้ฉันจะจูบเธอ
ไปไหนไปไหน ยี่ยี่ยี่
เพื่อ CP และเซเว่นอีเลฟเว่น
ยี่
เราต้องทำให้ได้
ช้า วันสิบประมาณเมื่อเช้าสิบประมาณ60 ประมาณแล้วมันเว้นใช่ป่ะ30
หิวอ่ะ
20แล้วมันก็เริ่มเหลือ10แล้วมันก็เริ่มเหลือ 5แล้วมันไม่ไหวแล้ว
ลดลงเรื่อย
ความสวยของเธอ
อือ
She gave me money when I in need. Yes.
จากกันไปสักนาน มันกินไม่เห็นได้เลย
มา
โอ้โห
ทำไมมันไม่มีเนาะ ฮิ ฮิ เจ็บไหม
เออ